ปัญญาแสงจันทร์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบ้านบึงปฏิบัติหน้าที่ ผู้ควบคุมผู้ต้องหาประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพ ตามนโยบายของนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยท่านผู้บัญชาการภาคสองเนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะ ลดสถิติอุบัติเหตุการจราจรให้จงได้นะครับ ก็เพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมีความปลอดภัยมี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับเดินทางไปมาโดยสวัสดิภาพ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ แต่จากสถิติอุบัติเหตุการจราจรในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย เป็น ปัญหาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผู้ขับขี่เนี่ยอาจจะเกิดความประมาทเลินเล่อหรือฝ่าฝืน กฎ วินัยจราจรเช่นไม่สวมหมวกนิรภัยนะฮะ เมาแล้วยังขับขี่นะครับหรือว่าขับขี่เร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ อาจจะมีการฝ่าฝืนกฎหมายหรือสัญญาณจราจรเป็นบางครั้งและไม่สวมหมวกนิรภัยเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็ตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยจึงได้นำเอาโครงการรับฝากรถ จักรยานยนต์ไว้กับผู้นำชุมชนในที่นี้ก็มีท่าน ท่านกำนันสุวิทย์ ภูศรีนะท่านก็กรุณานะครับที่ ช่วยดำเนินการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดยไม่ต้องมีการโจรกรรมรถค่ะ
แล้วฝากแล้วรู้โครงการนี้จากใครครับ
จากผู้นำหมู่บ้านค่ะผู้นำชุมชนค่ะ
อ๋อผู้นำหมู่บ้าน ครับดีนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เนี่ยก็จะเรียนว่าคนในครอบครัวเช่นคุณแม่นะครับหรือภรรยาเนี่ยก็จะ นำรถจักรยานยนต์มาฝากไว้ที่ผู้นำชุมชนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนในครอบครัวซึ่งอาจจะดื่มสุราตลอดเวลาหรือดื่มทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็เอาจักรยานยนต์เนี่ยออกมาขับขี่บนท้องถนน อาจเกิดอุบัติเหตุได้สูงที่สุดเลยนะครับเรื่องที่สองก็คือป้องกันไม่ให้เด็กวัยรุ่นหรือวัยคึกคะนองเนี่ยนำรถจักรยานยนต์เนี่ยมาขับขี่แข่งขันบนถนนหลวงนะครับ ใช้ความเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือเขาเรียกว่าเด็กแว้นเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุสูงสุดเช่นเดียวกัน
บอกต่อๆนะ ถ้าเกิดว่า มีใครจะไปธุระไหนอะนะ ถ้าไม่มีที่ไว้อะนะก็มาฝากไว้ที่ได้นะ
พี่ครับเอ่อโครงการนี้พี่ทราบมาจากใครคะเนี่ย
จากผู้นำหมู่บ้านกับผู้นำชุมชนค่ะ
เออมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเราเราเราช่วยกันนะครับ
อ๋อไม่มีครับ อ๋อจิตอาสาพวกเราชาวหมู่บ้านของเรานะครับ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับก็โครงการนี้โครงการรับฝากรถไว้กับผู้นำชุมชนนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆที่ สำนักงานตำรวจภูธรภาคสองได้ นำออกมาใช้ในในช่วงเทศกาล ทั้งปีใหม่สงกรานต์นะครับ ซึ่งมีโครงการว่าจะนำมาใช้ในช่วงวันหยุดยาว หลายวันนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่เดินทางกลับบ้านนะไปกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดบ้างนะครับ
ซื้อเหล้าซื้อเบียร์
ครับ
เขาก็กินกันมันจะพอเนาะเทศกาลเขาก็ชอบกินกันอ่ะ ก็มีรถก็เอามาฝากไว้นี่เขาก็ไม่ค่อยไม่มีรถใช้เขาก็ไม่ต้องซื้อมาก
แล้วที่บ้านมีทานเหล้ากันประจำไหมครับ
ก็มีค่ะ ลูกหลานเขาก็ทานเหล้ากันค่ะ
แล้วเขาก็ออกไปซื้อไกลไหมครับ
ก็ไม่ไกลค่ะ บ้านไม่ไกลตลาดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่อยากให้เขาขี่
อืม ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะ
จ้าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุจ้า
ครับ
ให้กำนันนะครับ ฝากข้อคิด ฝากข้อคิดกับเอ่อ พี่น้องชาวบ้านที่จะมาร่วมโครงการเราในในในครั้งต่อๆไป ขอเชิญครับ ครับผม
ครับผมก็ฝากความคิดแล้วก็เชิญชวนนะฮะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราเห็นความปลอดภัยที่ว่าความปลอดภัยของลูกหลานเราทรัพย์สินของเรา
ครับ
ครับ ผมว่าอยากให้เข้าร่วมโครงการเนี้ย
ครับ
คือว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปไหน ไม่อยู่บ้านเราจะเราไปเยี่ยมญาติ
ครับ
เราผมก็อยากแนะนำให้
ครับ
มาเอารถมาเก็บฝากไว้นี่เพราะค่าใช้จ่ายใด
ครับ
ๆ ไม่ไม่มี
ครับ ครับ
และความปลอดภัยผมรับประกันว่ามีแน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับ
เออผมไม่คิดว่าจะมีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญตรงนี้มาจัดจริงๆอย่างที่ผมเคยผมคิด
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีคนบ่นนะมีแต่ความชื่นชมครับ
ครับถือว่าเป็นบุญกุศล
ครับผม
ช่วยประชาชนจริง
ครับผม
นะสุดท้ายนะครับก็คือการป้องกันรถหายนะครับในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะทิ้งบ้านไป เที่ยวเทศกาลของการต่างๆสถานที่ต่างๆนะครับก็อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของทรัพย์สินก็อาจจะนำรถทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยมาฝากไว้กับท่านผู้นำนะครับเพื่อป้องกันการโจรกรรมรถในสถานที่ต่างๆด้วยนะครับซึ่ง ก็จะฝากไว้ว่าขอให้ประชาชนทุกท่านเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย รับทราบนะครับข้อมูลว่าการทำโครงการเหล่านี้เนี่ยมาฝากไว้กับผู้นำชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตานะครับ ก็ไม่ต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะในการฝากก็ขอให้ทุกท่านรับทราบแล้วก็ให้ความร่วมมือ นะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งครอบครัวตลอดไปครับขอบคุณครับ